มาไงไม่รู้น้ำ ระบบไฟฟ้าช็อตมันนะครับ
ครับ
แล้วก็แอร์มันอยู่ข้างล่างอะ
โอ้
แอร์6ล้อมันจะอยู่ข้างล่างก็พังหมดแต่ก็โอเคเตรียมตัวกันมาแล้วครับพังก็ปล่อยหมด
วันนี้มากันหลายคันเลยครับ